ให้ตีที เฮ้ย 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 โอ้โห สวัสดีครับ หลังจากที่ไม่ได้เล่นกันมาพักใหญ่ๆนะครับ วันนี้นะครับผมออนไลน์เข้ามาเจอกับคาเกยูกามิพอดีเลยนะครับ เขา คงเห็นผมออนไลน์ขึ้นมาพอดี เขาก็เลย ชวนผมเข้ามาตี้นี้นะครับ อ่า ตอนนี้เกมก็สุ่มผู้เล่นมาให้ เราอีกคนนึงนะครับ ผมไม่ได้เล่นกับคาเกยูกามิมาสักพักใหญ่แล้วครับ ก็ รู้สึกเกรงๆเล็กน้อยนะ โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันในเกมว่า เรายังจะเล่นได้ support กันได้ดีเหมือนเดิมหรือเปล่า มีคนเอาด่าน เอาเพิ่มแต้มเข้ามานะ เป็นด่านของ ลาลาบายตัวขวานะครับ คิดว่าโอเค น่าจะพอเล่นได้อยู่แหละ ไปดูกันครับ โอ้ เกิดมา โอ้ เกิดมาเจอกันพอดีนะครับ จุดเกิดใกล้กัน เข้ามาปั่นเครื่อง เครื่องแรกนะครับ ปั่นเครื่องแรกกันก่อน Killer ไม่น่าจะใช่ The Nurse นะครับ ไม่มีเสียง Blink เพราะช่วงที่ผมเล่นอยู่เนี่ยนะครับ คือ ทางผู้พัฒนาเกมเนี่ย เขา เอา Killer ที่เป็น The Nurse เนี่ยครับ กลับมาให้เล่นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ เขาปิดไม่ให้เล่นเพื่อแก้ไขบั๊กไป พักใหญ่เลยล่ะ โอเค เครื่องแรก เครื่องแรก มีเครื่องแรกตุนไว้ก่อนแล้วครับ ไป โอ้ Killer Ghostface นะครับ Ghostface ดี แอล ซี จากภาพยนตร์เรื่อง Scream นะครับ ตัวนี้ก็แสบไม่ใช่เล่นนะครับ ผมมาหาไอเทม ที่ห้องใต้ดินครับ อ้าว แล้วมีเพื่อนมาเอาไปแล้ว โอ้ มีเพื่อนมาตัดหน้าเอาไอเทมไปแล้วครับผม อ้าว คาเกยุกามินี่นา โอ้นายลงมาทำอะไรข้างล่างเนี่ย มาเอาไอเทม เขาวิ่งไปช่วยเพื่อนงั้นผมไปปั่นเครื่องดีกว่า เขาก็ยัง สไตล์สายบู๊ช่วยเพื่อนอยู่เหมือนเดิมนะครับ อย่างนี้อุ่นใจได้ครับ มีคนมาแบกแล้วครับผม ต้องคอย ดูหลังดีๆนะครับ Ghostface เขาจะแอบมาจ้องอยู่ข้างหลังนะครับ อ้าว เพื่อนโดนแขวน โอ้ย เกือบ เกือบ skill check พลาด นานไงครับ Ghostface เขาจะคอยจ้องดูดออร่าเรานะครับ แล้วเขาจะสามารถตีเราทีเดียวล้มได้เลยนะครับ เจ็บมาเยอะครับ จังหวะเขาจ้องเนี่ยเสียงหัวใจไม่ดังด้วยนะครับ แต่ดีที่ผมเอา perk แมวเข้ามานะครับ ผมเลย เห็นว่า perk แมวมันทำงาน ผมเลยเห็นว่ามี killer จ้องมาทางผมอยู่นะครับ เขาไปกระทืบเครื่องที่ผมปั่นไว้เมื่อกี้เนี่ย
Okay.
โอเค ผมมาปั่นต่อครับ โอ้มีเพื่อนเข้ามาช่วยปั่นอีกทีนึง เรียบร้อยครับ เสร็จไปแล้วครับ เครื่องที่สาม จุ่มปั่นเลยไหม โอเคครับ อืม พอดีเราเข้ามาเป็นตี้สาม นายจะไปช่วยเพื่อนหรือเปล่าอะคาเกยูกามิ โอ้ไปน่าจะไปช่วยนะครับ วิ่งไปแล้ว ฝากด้วย เดี๋ยวผม รับหน้าที่ปั่นเครื่องนี้ให้เสร็จนะครับ โอ้คะแนนปั่นของเพิ่มเครื่องผมเต็มเลยนะครับเนี่ย ปั่นไปสามเครื่อง เดี๋ยวผมลองหาโทเทม หรือ standby แถวประตูดี เครื่องสุดท้ายครับ โอ้ โอเค พวกเราสุขภาพดีทุกคน ถ้า killer ไม่ได้เอา No One เข้ามานี่ โอกาสรอดสี่มีสูงนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เครื่องสุดท้าย คาเกยุกามิไปเปิดประตูนะครับ โอ้ ด่านเกมนี้นี่คะแนนปั่นไฟผม เต็มเลยนะครับเนี่ย แต่คะแนนหนี killer นี่น่าจะน้อยนะครับ ผมมี Borrowed Time โอ้แต่ หืม ไม่ทันครับ อ่ะ โอเค ให้ตีที เฮ้ย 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 โอ้โหย ไม่รู้จะพูดยังไงครับผม เดี๋ยวนะ โอ้ โอเค เพื่อนยังมีเพื่อนอยู่ เฮ้ย ฟันทีเดียวล้มนะนั่นน่ะ โอ้ย นี่นี่ไง นี่ไง เฮ้ย บล็อก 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 เอา อะไรกันเนี่ย เอา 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 แล้วหลุดออกมาเลย โอ้โห ผมเล่นพลาดแบบ อื้อหือ พลาดแบบพลาดสุดๆเลยครับเนี่ย โอ้โห ขอโทษเพื่อน ทำเพื่อนถูกบูชายันไปนะครับ